ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ใบตองแห้งนะครับหัวร่อไม่ได้เป็นกรรมการงบกทมชวนจับตางบแปรนะครับเตือนชัชชาติเล่นบทบู๊ได้แล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้นะครับมีความพยายามสกัดเพื่อไม่ให้คนนอกเข้าไปนั่งเป็นกรรมการงบประมาณคำถามคือกลัวอะไรครับนะครับกลัวหางโผล่ได้ไงครับกลัวสิ่งที่ตัวเองทำไว้โผล่ได้ไงครับกลัวว่างบประมาณนะครับจะทุจริตไม่ได้จะคอร์รัปชันไม่ได้จะโกงไม่ได้จะกินไม่ได้หรือเปล่าครับถึงได้กลัวคนนอกขนาดนั้นมีอะไรที่มันแปลกๆอย่างที่บอกว่าวันนี้ประชาชนต้องนะครับจับตาวิพากษ์วิจารณ์ในสิ่งที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะวันนี้มีนักการเมืองบางพวกบางคนกำลังนะครับจะใช้นะครับนโยบายต่างๆนะครับโดยใช้เงื่อนไขต่างๆเนี่ยเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับพวกพ้องกลุ่มตัวเองนะครับหรือเปล่านะครับต้องจับตาเรื่องนี้ครับ ใบตองแห้งหัวร่อไม่ได้เป็นนะครับกรรมาธิการงบกทมชวนจับตางบแปรเตือนชัชชาติเล่นบทบู๊ได้แล้วเมื่อวันที่1สิงหาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีที่ประชุมสภากทมมีการประชุมเพื่อตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างงบประมาณซึ่งพรรคก้าวไกลยืนยันเสนอชื่อคนนอกเข้าร่วม2รายได้แก่นายอธิกิจแสวงสุขและนางอานิกอัมมนันท์โดยถือว่าเป็นโควต้าของพรรคโดยก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าสก.ของพรรคเพื่อไทยออกมาคัดค้านทำให้เกิดการตั้งคำถามถึงว่ากลัวการตรวจสอบแต่ต่อมาสก.ของพรรคก้าวไกลยืนยันว่าไม่ได้มีมติที่จะคัดค้านคนนอกเข้าร่วมกรรมการแต่อย่างใดอย่างไรก็ตามเมื่อมีการเสนอชื่อพบว่าสก.เสนอชื่อกรรมการเพิ่มเติมนะครับเกินกว่าที่ตกลง37รายทำให้ต้องลงคะแนนลับและนะครับ ออกมาทำให้การรับรองสัดส่วนของกรรมาธิการวิสามัญฝ่ายสก.28 รายโดยไม่มีรายชื่อนะครับคนนอกนะครับ2คนตามที่พรรคก้าวไกลเสนอตามที่มติชนออนไลน์เสนอไปก่อนหน้านี้ก็คือนะครับใช้กลไกเสียงข้างมากจัดการออกไปซะใช้วิธีการที่เรียกว่าถามว่าวิธีถูกต้องไหมในสภาถูกต้องหมดครับแต่นะครับ มันถูกจริตหรือเปล่า มันใช่หรือเปล่า มันเป็นการทำที่ไม่ถูกต้องหรือเปล่ามีการปกปิดอะไรหรือเปล่าล่าสุดนายอธิกิจนะครับแสวงสุขหรือใบตองแห้งคอลัมนิสต์ชื่อดังที่ถูกเสนอชื่อเป็นหนึ่งใน2คนนะครับนอกเนี่ยแต่สุดท้ายไม่ได้เข้าร่วมโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าวิโรจน์โทรมาขอโทษผมนี่หัวเราะนะครับท้องขัดท้องแข็งไม่ต้องออกแรงก็ทำให้เห็นไม่ชอบมาพากลจนร้อนท้องในสภากทมมาจากการเลือกตั้ง หนำซ้ำเพื่อไทยยังเป็นตัวตั้งตัวตี กีดกันคนนอกไม่ต้องยิงนกนะไม่ต้องยิงปืนสักนัด นกตายไปหลายตัวชื่นชมวิโรจน์ว่าเจ๋งนะครับ ประเด็นสำคัญต่อจากนี้ก็คือ สื่อควรจะจับจ้องนะครับ การพิจารณางบประมาณของกทม จับตางบแปรของสกว่ามีอะไรผิดปกติหรือไม่ หรือฝ่ายบริหารชัชชาติและทีมงานสามารถยืนหยัดอย่างเข้มแข็งหรือไม่ เพราะเป็นอย่างที่หนุ่มเมืองจันทร์เตือน ถ้าชัชชาติไม่นับนะครับ สิ่งที่เล่นบู๊นะครับละครนิยมจะหดหายคะแนนนิยมจะหดหาย ก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับสิ่งที่เราเห็นวันนี้เลยก็คือว่าสำหรับผมผมบอกเลยครับสกพรรคเพื่อไทยกลัวอะไรครับสกพรรคเพื่อไทยสันหลังหวะเลยครับนะครับสายสกพรรคเพื่อไทยกินปูนร้อนท้องนะครับ ถึงได้กีดกันขนาดนี้ ถึงไม่กล้าที่จะให้คนนอกเข้าไป การที่ไม่ให้คนนอกเข้าไปมันแสดงให้เห็นว่ากลัวการตรวจสอบหรือเปล่าครับ กลัวที่จะทุจริตไม่ได้หรือเปล่าครับ กลัวที่คอร์รัปชันไม่ได้หรือเปล่าครับ กลัวที่จะโกงไม่ได้ กลัวที่จะกินไม่ได้หรือเปล่าครับ เพราะได้เห็นชื่อสองคนเนี่ยก็กลัวจนขี้หดตดหาย กลัวจนขี้ราดเต็มกางเกงไปแล้วหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมตั้งคำถามในฐานะประชาชนว่าพวกคุณกลัวอะไร คุณเป็นวัวสันหลังหวะเหรอครับ คุณกินปูนร้อนท้องหรือยังไงครับ ถึงได้กลัวขนาดนี้ครับ การที่เอาคนนอกเข้าไปพิจารณางบประมาณ มันทำให้ประชาชนได้รู้ข้อมูลอะไรหลายอย่าง แต่คุณกลับกลัวเพราะอะไรครับ มีอะไรอัปเดต มีอะไรเคลื่อนไหว มีอะไรคืบหน้า เดี๋ยวอัปเดตฟังครับ